ก่อนหน้านี้ใครเคยคิดเคยแสดงความเห็นหรือเคยบอกว่าไม่อยากได้เลยครับพี่กองหน้าอย่างเลียมดีแลปหาคนอื่นได้ไหมเมื่อวานนี้มีคอมเมนต์กันเต็มเลยหลังจากที่ผมลงคลิปไปแล้วรายงานให้ฟังว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนั้นสถานะเริ่มจะเป็นรองเชลซีแล้วดูเหมือนว่าเชลซีจะเริ่มเข้าฉากมาจากแนวโน้มโอกาสที่พวกเขาถือไพ่เหนือกว่าอย่างเรื่องโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกมาวันนี้ล่าสุดเรียบร้อยครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ here we go ไปแล้วว่าเลียมดีแลปนั้นตอบตกลงโปรเจกต์ฟุตบอลของเชลซีเป็นที่เรียบร้อยรายละเอียดเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนกันในคลิปนี้ครับแต่ก่อนอื่นครับขอเริ่มต้นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของพวกเรากันก่อนเลยเกมคืนนี้เวลา 1 ทุ่มตรง Post Season นัดสุดท้ายของฤดูกาลจริงๆแล้วนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันจะจบจริงๆแล้วครับเพื่อนๆเกมคืนนี้หัวค่ำนี้ 1 ทุ่มตรงเจอกับฮ่องกงเตรียมติดตามรับชมกันได้ครับแล้วก็เมื่อวานนี้ก็จะเป็นสัมภาษณ์ press conference ก่อนเกมที่พูดถึงความคิดเห็นจากรูเบน อโมริมรวมถึงนักเตะที่มานั่งข้างเขาอย่างอามัดเดียโลโดยอโมริมครับเขาก็มีการแสดงความคิดเห็นว่าเขาก็ไม่ได้พอใจนักหรอกกับผลการแข่งขันที่มันเกิดขึ้นในเกมอุ่นเครื่องที่มาเลเซียที่ผ่านมารวมถึงก็คิดว่าบางทีเนี่ยทีมอาจจะต้องโดนโห่กันซะบ้างก็ดีเหมือนกันจากผลงานการเล่นจากผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นปกติแฟนๆหนุนหลังส่งกำลังใจเชียร์กันตลอดไม่ว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงบางทีบางครั้งเขาคิดว่านักเตะของเขาเนี่ยอาจจะต้องโดนเสียงโห่เล่นงานกันบ้างจะได้กระเตื้องหรือกระตือรือร้นกันซะหน่อยอะไรแบบนี้ไปเวนั้นสไลด์เฮดโค้ชของเราส่วนนอกเหนือจากนี้ครับก็จะเป็นการอธิบายว่าจริงๆแล้วทีมของเขาเนี่ยก็มีเรื่องของอาการเหนื่อยล้ามีความ jet lag จากการต้องบินข้ามทวีปมาเล่นนัดสุดท้ายเดินทางมาโอ้โหสภาพร่างกายยังไม่ได้ก็ต้องลงแข่งกันและสภาพอากาศสภาพสนามอะไรมันก็แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงแต่เมื่อวานอโมริมก็บอกแล้วครับว่าไอ้เรื่องพวกนั้นเราอ้างไม่ได้เพราะยังไงเราก็ต้องดีกว่าที่เกิดขึ้นในวันนั้นเนาะส่วนก่อนเกมคืนนี้เขาก็ยืนยันชัดเจนกับสื่อแล้วว่ายังไงเขาจะใช้ผู้เล่นชุดหลักแน่นอนถ้าใครไม่ได้มีอาการบาดเจ็บหรือว่ามีความเสี่ยงจะบาดเจ็บเขาจะส่งลงเล่นแน่นอนแต่จะเป็นการผสมผสานกับเด็กๆดาวรุ่งหรือสำรองที่ขนกันมานะเขาไม่อยากให้เด็กดาวรุ่งลงไปทั้งหมดหรือว่าใช้ตัวหลักตัวจริงทั้งหมดแบบนั้นอยากให้เป็นการผสมผสานลงไปเล่นในสนามมากกว่าเพื่อเป็นการ entertain แฟนๆแล้วก็มาเพื่อขอบคุณแฟนๆที่ support หรือสนับสนุนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนาะนอกเหนือจากนี้ครับก็จะเป็นนักเตะที่นั่งข้างเขาเมื่อวานนี้อย่างอามัดเดียโลซึ่งเจ้าตัวมีประเด็นพอดีเลยที่มาเลเซียหลังจากที่มีภาพว่อนโซเชียลมีเดียมีการชูนิ้วกลางผมอาจจะขออนุญาตไม่แสดงตัวอย่างแล้วกันนะเมื่อวานนี้ตัวอามัดก็ถูกถามและเขาได้อธิบายไว้แบบนี้ครับโดยปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ให้เกียรติผู้อื่นอยู่เสมอแต่ไม่ใช่คนที่มาดูถูกแม่ของผมผมไม่ควรไปตอบโต้อะไรแบบนั้นแต่ผมก็ไม่ได้นึกเสียใจเลยที่ทำมันลงไป เรามีช่วงเวลาที่ดีมากๆกับแฟนบอลที่มาเลเซีย อ้าวแบบนี้หมายความว่าอารมณ์ตอนนั้นที่อาหมัดทำลงไปหรือสิ่งที่อาหมัดทำไปเนี่ยมันเป็นเพราะว่ามีแฟนบอลบางคนบางส่วนหรือบางกลุ่มก๊วนไม่แน่ใจไปดูถูกหรือไปต่อว่าแม่เขาซะอย่างนั้น อันนี้ผมว่าก็เป็นเรื่องที่แฟนบอลก็ไม่ควรทำแม้ว่าในความเป็นจริงแล้วอาหมัดด้วยความเป็นนักกีฬาเป็นนักฟุตบอลมีภาพลักษณ์แล้วมาในฐานะตัวแทนสโมสรเขาไม่ควรทำแบบนั้นอยู่แล้วแต่บางทีก็มันพอจะเป็นเหตุเป็นผลที่แอบเห็นใจหรือเข้าใจได้ในบางแง่มุมเนาะถ้าเป็นเราอยู่ดีๆมีคนแปลกหน้าหรือคนที่คิดว่าจะ support สนับสนุนเรามาด่าว่าครอบครัวเราเราก็คงไม่พอใจเหมือนกันเรื่องนี้ใช้คำว่าก็ผิดทั้งสองฝ่ายอาหมัดก็ร้อนเร็วไปสักหน่อยในแง่ของการตอบสนองแบบนั้นส่วนแฟนบอลหรือใครก็ตามที่ไปทำแบบนี้นี่ก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรเกิดขึ้นเลยครับเห็นใจอาหมัดเหมือนกันกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยก่อนหน้านี้ก่อนที่ตัวอาหมัดเนี่ยจะออกมาแถลงอธิบายว่าเหตุผลมันคืออะไรเชื่อไหมครับเพื่อนๆมันมีฟีดในโซเชียลที่คาดเดากันว่าอาจจะเป็นเพราะผู้เล่นปีศาจแดงเนี่ยรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเซ็งเบื่อกับโปรแกรมสโมสรกูเหนื่อยกันมาทั้งฤดูกาลยังจะพากูบินข้ามทวีปมาเตะอะไรแบบนี้อีกแม่งไม่ไหวอาจจะแบบเซ็งๆก็เลยอาจชูนิ้วกลางกันไปเลยเพื่อเป็นการตอบโต้ให้สโมสรได้รู้เนี่ยมีทิศทางแนวโน้มแบบนี้เกิดขึ้นด้วยในโซเชียลมีเดียผมไม่แน่ใจว่าต้นตอมันมาจากตรงไหนแต่ว่ารับฟังรับรู้กันผ่านๆก็พอนะครับส่วนสำหรับของตัวอาหมัดเขาอธิบายไว้แบบที่บอกไปนั่นแหละครับส่วนถัดมาก็จะเป็นประเด็นดีลที่เราเกริ่นไว้ตอนต้นนั่นแหละครับนั่นคือประเด็นของเลียมดีแลปโดยเมื่อวานนี้ตอนแรกอย่างที่เรารู้กันว่าแนวโน้มเนี่ยมันไปทางเชลซีก่อนที่จะเป็นทางเดวิดออนซินจากเดเลติกครับที่ได้รายงานเอาไว้ว่าณเวลานี้ทุกสโมสรได้รับแจ้งแล้วว่าเลียมดีแลปได้มีการตัดสินใจเลือกเชลซีแล้วและทีมสิงห์บลูจะจัดการฉีกสัญญา 30 ล้านปอนด์พร้อมเคลียร์รายละเอียดส่วนตัวก่อนจะจบด้วยการคว้าตัวเลียมดีแลปไปร่วมทีมโดยในตัวรายงานของเดวิดออนซินครับเขาก็ได้เผยรายชื่อของทีมที่ให้ความสนใจนั่นก็มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของพวกเรานั่นเองถัดมาก็จะเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเอเวอร์ตันนอตติงแฮมฟอเรสต์เอซีมิลานและก็ยูเวนตุสนี่คือบรรดารายชื่อทีมที่ต้องไปหากองหน้าคนใหม่แล้วนะเพราะตามรายงานจากเดวิดออนซินนั้นเชลซีได้มีการบรรลุข้อตกลงและเจรจากับเลียมดีแลปเป็นที่เรียบร้อยและมาช่วงดึกคืนที่ผ่านมาฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ here we go เรียบร้อยเป็นการประทับตายืนยันหนักแน่นเข้าไปอีกว่าเลียมดีแลปนั้นได้ตกลงย้ายไปอยู่กับเชลซีแล้วและพวกเขาจะจ่ายค่าฉีกสัญญาที่มันมีกำหนดเงื่อนไขเอาไว้ 30 ล้านปอนด์ให้กับอิปสวิชโดยคาดว่าจะมีการเซ็นสัญญาในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าเนื่องจากทางอิปสวิชนั้นได้อนุมัติสู่ขั้นตอนการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยโดยตัวเลียมดีแลปนั้นตัดสินใจเลือกเชลซีหรือตอบรับโปรเจกต์จากเชลซีเนี่ยเหตุผลก็เพราะว่าสัญญาระยะยาวอิทธิพลของเอนโซมาเลสกาและการได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองครับส่วนต้นสังกัดก่อนหน้านี้อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาไม่ได้ตัดสินใจใช้เงื่อนไขซื้อกลับแต่ก็จะได้ส่วนแบ่งจากการขายไปทั้งหมด 30% นั่นเองครับยินดีกับแฟนๆสิงห์บลูเชลซีด้วยครับได้กองหน้าตัวเป้าไปแล้ว มันเป็นตลาดที่แต่ละทีมดูจะกระตือรือร้นกันมาก เมื่อวานนี้เกมนัดสุดท้ายเชลซีจบด้วยการคว้าแชมป์วันนี้มาเปิดเผยว่าพวกเขาคว้าตัวผู้เล่นคนใหม่ในตำแหน่งกองหน้าเอาสิตื่นเต้นกันจริงๆครับสำหรับตลาดซัมเมอร์นี้ทุกทีมดูกระตือรือร้นและเดินงานกันเร็วจริงๆส่วนพวกเราที่เป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องรอดูกันแหละครับว่าไอ้แผนงานที่ทั้งรูเบน อโมริมรวมถึงโอมาเบลาดา CEO แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยพูดกันไว้ว่าพวกเขามีการวางแผนงานกันมานานแล้วรูเบน อโมริมกับทีมงานเจสันวิลค็อกพูดคุยกันอยู่ตลอดและพวกเขาวางแผนงานทั้งที่ว่าทีมได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกและไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกพวกเขามีการพูดคุยกันหมดแล้วที่เหลือก็เป็นการเดินตามแผนงานนั้นไปปรากฏว่าสรุปสุดท้ายตอนนี้เลียมดีแลปเป้าหมายกองหน้าของพวกเขาหลุดมือไปเรียบร้อยซึ่งเอาจริงๆเราที่เป็นแฟนบอลปีศาจแดงถ้าเกิดว่าสมมุติว่าใครอยากได้หรือเสียดายเนี่ยเราจะไปโกรธว่าเลียมดีแลปไม่มีใจพอทีมไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกก็เลยไม่มาเลือกเราแบบนั้นผมว่ามันก็ใจร้ายเกินไปหรือมองมิติแง่เดียวเกินไปถ้าเราจะไปตัดสินตัวเลียมดีแลปแบบนี้เพราะเราที่เป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราลองมาพิจารณาทีมของพวกเราดูว่าสถานะของรูเบน อโมริมที่เป็นอยู่ทุกวันนี้จบฤดูกาลมาด้วยอันดับ 15 เป็นรองแชมป์ยูโรป้าลีกกับวิธีการเล่นที่จับต้องอะไรไม่ได้เลยแม้กระทั่งเกมอุ่นเครื่อง Post Season เจออาเซียนออลสตาร์เราก็ยังรู้สึกแบบเข้าใจในความเหนื่อยล้าเข้าใจในความที่แบบต้องมาปรับตัวกับจังหวะโน่นนั่นนี่อะไรก็ตามแต่วิธีการเล่นฟุตบอลของพวกคุณมันยังดูจับต้องอะไรไม่ได้เลยหรือถ้าเราตัดเกมอุ่นเครื่องไปเอาเฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่อโมริมมาทำงานถึงวันนี้เรายังไม่รู้สึกว่าโอ้โหนี่คือแนวทางที่ถูกต้องแน่ๆมีใครมั่นใจขนาดนั้นลองคอมเมนต์ไว้หน่อยก็ได้ครับส่วนตัวเราที่เป็นแฟนบอลเท่าที่ผมเห็นคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันตลอดนั่นคือการบอกว่าบอร์ดบริหารถ้าจะเปลี่ยนผู้จัดการทีมหรือเฮดโค้ชให้เปลี่ยนตอนนี้ไม่ใช่ว่าไปเสริมทัพให้เขาแล้วค่อยไปเปลี่ยนที่หลังความชิหายมันจะเกิดขึ้นนะแล้วบางคนก็บอกว่าให้เสริมทัพไปก่อนก็ได้แล้วรอดู5นัดบางคนบอกรอดู10นัดทำไม่ไหวจริงๆก็คอยแยกย้ายกันไปพอเราลองย้อนดูความเห็นเหล่านี้เราก็รู้สึกได้เลยว่ามันไม่แปลกที่สุดท้ายตัวเลียมดีแลปจะตัดสินใจเลือกเชลซีเพราะแม้กระทั่งเราที่เป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรายังไม่กล้ามั่นใจหรือแน่ใจเลยว่ารูเบน อโมริมจะสามารถพัฒนาทีมให้ไปในจุดที่ดีขึ้นได้จะทำให้แมนยูไนเต็ดมีฟุตบอลที่ดีขึ้นหรือกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในปีหน้าได้เราไม่มีใครสามารถคาดเดาและบางทีอาจจะไม่ได้มีใครเชื่อมั่นเลยด้วยซ้ำทุกคนพูดเพียงแค่ว่าถ้าต้องอยู่กันต่อไปก็จะเชียร์และให้กำลังใจขอให้ทำได้แล้วกันถ้าทำไม่ได้ก็แยกย้ายกันนะเพื่อนอะไรแบบนี้กันหมดเลยผมว่ามันมีความไม่มั่นคงไม่แน่นอนอยู่ในนั้นอยู่ในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเยอะมากๆแล้วกับตัวเลียมดีแลปที่เขามีเป้าหมายชัดเจนต้องการลงเล่นต่อเนื่องต้องการพัฒนาตัวเองต้องการอยู่กับทีมที่มีโอกาสเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นคือการแข่งขันในระดับสูงไม่ใช่แบบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยังโอ้โหพลุงพลังกับการแก้ปัญหา ยังปลดพนักงานยังเคลียร์นักเตะตัวยืมยังจะขายคนนั้นคนนี้เขามองมาที่ทีมเราแล้วเอาฟุตบอลเป็นตัวตั้งการเลือกเชลซีคงเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลแหละครับแต่ถ้าใครจะผิดหวังก็ไม่ว่ากันก็เข้าใจได้แต่เชื่อว่าสำหรับดิวเลียมดีแลปเนี่ยเพื่อนๆแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะไม่ได้อะไรกันมากเพราะเหมือนทุกคนจะลงความเห็นไปในทางเดียวกันเลยว่าต้องการกองหน้าที่มีประสบการณ์มากกว่านี้แบบฉีกซองกินได้เลยไม่ต้องมานั่งรอพัฒนาอะไรแล้วเพราะเราทุกข์ทรมานเหลือเกินกับบรรดาตัวลุกหรือกองหน้าเด็กๆเอามาเพื่ออนาคตแต่ปัจจุบันช่างแม่งเราช่างแม่งกันมาทั้งฤดูกาลแล้วเพราะฉะนั้นแฟนบอลปีศาจแดงก็เลยต้องการกองหน้ามีประสบการณ์ไว้ใจได้และเข้ามาไม่ต้องพัฒนาปรับตัวกับทีมปรับตัวกับลีกก็ได้แล้วก็ขอให้ทำผลงานตามมาตรฐานของนักเตะคนนั้นไปเลยเดี๋ยววันนี้มีอัปเดตของนักเตะกองหน้าคนหนึ่งด้วยที่เพื่อนๆน่าจะรอตามกันแต่ทีนี้ขอนิดนึงครับประเด็นจากเลียมดีแลปกับเชลซีมันก็เชื่อมโยงมาที่1นักเตะปีศาจแดงอย่างเจดอนซานโชโดยหลังจากที่เมื่อวานนี้ครับเชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วซานโชก็เป็นหนึ่งคนที่ยิงประตูที่3ปั่นโป้งๆเข้าไปลูกนั้นแหละครับทีนี้หลังจบเกมซานโชก็มีการพูดกับสื่อบอกว่าตัวเขานั้นจะไม่กลับไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกแล้วทีนี้สื่อก็เอาเว้ยซานโชพูดแบบนี้ก็โอ้โหเต็มหน้าฟีดมีทั้งความเห็นแฟนบอลฝั่งยูไนเต็ดก็ไปเลยกูไม่ได้อยากได้ส่วนฝั่งเชลซีก็มาเล่นได้แบบนี้เราโอเคเรายินดีต้อนรับเลยมาเลยเพื่อนอะไรแบบนี้สองฝ่ายก็ชัดเจนว่ายูไนเต็ดไม่ต้องการฝั่งเชลซีก็ยินดีต้อนรับจากที่ดูทิศทางคอมเมนต์ที่เกิดขึ้นนะถ้าเพื่อนๆเห็นต่างจากนี้ก็คอมเมนต์กันได้นะครับแต่ประเด็นนอกจากคอมเมนต์ของแฟนบอล2ทีมมันดันเริ่มมีกระแสที่รายงานกันว่าทางสโมสรเชลซีนั้นอาจจะไม่ใช้เงื่อนไขซื้อขาดซานโช25 ล้านปอนด์และพวกเขาจะทำการผิดเงื่อนไขนั้นด้วยการยอมจ่ายค่าปรับให้กับปีศาจแดง5ล้านปอนด์พร้อมกับส่งตัวซานโชคืนกลับไปตอนนั้นแฟนบอลปีศาจแดงก็โอ้โหเชลซีแสบจริงๆไปจัดการคว้าตัวเลียมดีแลปหนึ่งในเป้าหมายปีศาจแดงไม่พอยังจะมาส่งซานโชคืนให้เราต้องมาแก้ปัญหากันอีกโอ้ยปวดหัวปวดกระบาลแต่หลังจากนั้นช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมามีรายงานจากสกายสปอร์ตถึงแนวโน้มที่ซานโชอาจจะโอเคกับเชลซีก็ได้โดยสกายสปอร์ตรายงานไว้แบบนี้ครับณเวลานี้ทางสโมสรเชลซีนั้นยินดีที่จะเก็บตัวเจดอนซานโชไว้กับทีมต่อไปหากว่าพวกเขาสามารถพูดคุยเรื่องเงื่อนไขสัญญากันใหม่ได้เพื่อให้มันสอดรับกับโครงสร้างค่าเหนื่อยปัจจุบันของทีมโดยณเวลานี้เชลซีกำลังเจรจากับเอเย่นของตัวซานโชอยู่ซึ่งปัจจุบันตัวซานโชในวัย 25 ปีย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงตั้งแต่ปี 2021 ด้วยค่าตัวโอ้โหสุดแพงครับ73 ล้านปอนด์ปัจจุบันนี้ซานโชเหลือสัญญากับแมนยูแค่ปีเดียวเท่านั้นดูสิลงเล่นกันแค่ปี 2 ปีแล้วก็ปล่อยไปที่นั่นปล่อยไปที่นี่จนสุดท้ายตอนนี้เหลือสัญญาปีเดียวโดยก่อนหน้านี้ตามความเข้าใจของตัวผมเนี่ยซานโชเขามีค่าเหนื่อยแบบ max สุดๆอะ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่อาจจะเพราะว่าเงื่อนไขโบนัสมันไม่ทำงานผลงานสโมสรผลงานตัวนักเตะมันก็เลยค่อยๆลดหลั่นลงมาจาก 350,000 เหลือ 300,000 และปัจจุบันเหมือนกับว่าซานโชน่าจะรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งต้องดูว่าไอ้ตัวเลขตรงนี้คือตัวเลขที่เชลซีพยายามจะลดลงมาหรือเปล่า แต่ถ้าสุดท้ายท้ายสุดซานโชบอกว่าไม่เอาผมไม่ยอมลดค่าเหนื่อยผมอยากได้มากกว่านี้เชลซีก็จะตัดสินใจจ่ายค่าปรับให้ปีศาจแดง 5 ล้านปอนด์แล้วส่งซานโชคืนกลับมาให้แมนยูไนเต็ดไปหาทางออกเองแล้วกันเอาเนี่ยแหละ อันนี้แหละคือประเด็นที่แมนยูไนเต็ดจะเอายังไงกันต่อคือซานโชตอนอยู่เชลซีเนี่ยโอเคครับผลงานการเล่นในสนามฟุตบอลมันดูดีกว่าตอนอยู่แมนยูเยอะจริงๆแต่ตัวซานโชกับพฤติกรรมที่ทำกับปีศาจแดงมาตลอดทั้งตอนที่สวมเสื้อยูไนเต็ดอยู่หรือย้ายออกไปแล้วในฐานะยืมตัวก็ยังคอยต่อเล็กต่อน้อยให้แมนยูไนเต็ดทำงานลำบากอยู่เสมอตัวเขาอยากย้ายออกเขาชัดเจนว่าเขาไม่อยากกลับมาถ้าเกิดเขาอยู่เงียบๆหน่อยหรือว่ายอมตอบรับที่จะลดค่าเหนื่อยลงมาผมว่ามันจบไปได้ตั้งนานแล้วตั้งแต่ตอนเขาไปอยู่กับดอร์ทมุนด์แล้วด้วยซ้ำแต่พอดูเหมือนเขาชัดเจนแค่ว่าเขาจะไม่กลับปีศาจแดงแต่เขาจะไม่ยอมเสียอะไรเลยมันก็เลยทำให้อนาคตของซานโชเนี่ยยังไม่รู้เลยว่ามันจะออกมาใน way ไหนซึ่งสุดท้ายผมในฐานะแฟนบอลปีศาจแดงก็หวังว่าซานโชจะยอมลดค่าเหนื่อยตัวเองลงมาแล้วไปจบกับเชลซีให้ได้แล้วกันเพราะไม่อย่างนั้นถ้าซานโชไม่ยอมลดค่าเหนื่อยลงมาคงหาทีมมาจ่ายค่าเหนื่อยระดับนี้ได้ยากจริงๆหรือไม่ถ้าซานโชแบบไม่ไหวไม่อยากกลับมาจริงๆอาจจะต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาตัวเองเลยไหมซึ่งโดยปกติคงไม่มีใครเขาทำกันหรอกครับอ่ะภาวนาครับแฟนบอลปีศาจแดงหวังว่าทุกอย่างจะเคลียร์เรียบร้อยกับเชลซีแล้วกันนะซานโชนะและสุดท้ายครับอย่างที่เกริ่นไปตอนดีลเลียมดีแลบว่าเป้าหมายต่อไปของปีศาจแดงเนี่ยเราต้องดูว่าโอมาเบลดากับทีมงานอย่างเจสันวิลค็อกรวมถึงอโมริมเขาจะไปมองที่ใครแต่ประเด็นกองหน้าที่แฟนบอลปีศาจแดงต้องการระดับตัวมีประสบการณ์มีชื่อเสียงไว้ใจได้ในแง่การยิงประตูเมื่อวานนี้มีข่าวมาแวบๆแว่วๆให้เพื่อนๆได้อัปเดตกันเล็กน้อยโดยมาจากทางอิลนาโปลิสตาครับเขาอ้างว่าณเวลานี้แมตต์ฮากรีฟผู้อำนวยการฝ่ายเจรจาฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการเดินทางไปยังเมืองเนเปิลเมื่อเร็วๆนี้เพื่อเข้าร่วมประชุมพูดคุยกับผู้อำนวยการของทางนาโปลีเรื่องความสนใจคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนนั่นเองครับโดยมีข้อเสนอที่ถูกอ้างว่าแมนยูไนเต็ดนั้นพร้อมจะจ่ายค่าตัวให้โอซิมเฮน33 ล้านปอนด์และก็แนบลาสมุดฮอยลุนไว้ในข้อเสนอด้วยซึ่งประเด็นรายงานนี้มันไปสอดรับกับทาง RMC Sport สื่อจากฝรั่งเศสที่รายงานไปในทิศทางใกล้เคียงกันเลยว่าปีศาจแดงได้มีการติดต่อไปยังประธานสโมสรนาโปลีอย่างออเรลิโอ เดลอเรนติสรวมถึงทีมงานของเขาซึ่งปีศาจแดงนั้นพร้อมจะทำทุกวิถีทางเพื่อคว้าตัวโอซิมเฮนมาร่วมทีมให้ได้และก็มีรายงานเช่นเดียวกันเลยครับอ้างว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพร้อมจ่าย33 ล้านปอนด์และก็แนบตัวลาสมุดฮอยลุนไว้ในข้อเสนอด้วยเช่นกันโดยแม้ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเร็วๆนี้จะมีแนวโน้มว่าโอซิมเฮนน่าจะสามารถตกลงกับทางอัลฮิลาลทีมจากลีกซาอุไปได้แล้วแต่ดูเหมือนว่าณเวลานี้พวกเขาจะไม่ได้มีการปิดดีล official กันทำให้โอกาสที่ปีศาจแดงจะไปยื่นข้อเสนอหรือเดินดีลวิกเตอร์โอซิมเฮนมันก็ยังมีอยู่นั่นเอง อันนี้เป็นเพียงแค่รายงานบางๆนะครับยังไม่ได้มีอะไรจับต้องได้มากมายขนาดนั้นรวมถึงบรรดาสื่อฝั่งอังกฤษก็ยังไม่ได้มีใครเล่นข่าวนี้ฉะนั้นฟังหูไว้หูสำหรับทุกข่าวยกเว้นเพียงแค่ว่าเลียมดีแลปนั่นแหละครับ Here we go ไปแล้วยินดีกับแฟนๆสิงห์บลูอีกครั้งครับและนี่คือทั้งหมดของแฟนผีมีเรื่องเล่าประจำเช้านี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องแฟนบอลด้วยนะครับวันนี้ผมชาติแฟนบอลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ